ก็วันนี้ก็
มัน
อ๋ออ่ะ
อ่ะไม่ <laughs> แบบ คือที่ผ่านมาคือแบบพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการตายเนี่ยมันเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วมันมีแบบว่าที่จริงแล้วมันคือเกิดขึ้นทั่วโลก เลยใช่เปล่าคะ อย่างเช่นมีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับการตายแล้วแบบเขาเกิดอะไรถ้าเกิดมันมีอะไรผ่านเวลาผ่านไปแล้วแบบ ประวัติศาสตร์เขียนใหม่ขึ้นมาใหม่แล้ว
นึกถึงคนตายในรัสเซียตอนบอลเชวิกนี่ฮะรัสเซียมี ในการปฏิวัติบอลเชวิกมีคนจำนวนมากตาย นะครับ 30-40 ปีแรกหลังจากการตายเนี่ยทุกคนบอกว่าการตายของคนที่ทำให้รัสเซียเกิดการปฏิวัติล้มพระเจ้าซาร์เป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จ อันนี้พูดเรื่องรัสเซียไม่ต้องพยายามบอกว่าผมโยงเรื่องเมืองไทยเพื่ออะไรไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่เกี่ยว นะครับ ปี 1990 เนี่ยสหภาพโซเวียตล่มสลาย คนหันไปประเมินใหม่ว่าการปฏิวัติ 1917 เนี่ยเป็นเรื่องที่ล้มเหลว การปฏิวัติ 1917 ทำให้เกิดคอมมิวนิสต์ทำให้เกิดสตาลิน นึกออกไหมฮะทำให้เกิดคอมมิวนิสต์ทำให้เกิดสตาลินทำให้เกิดค่ายกักกันทำให้เกิดการขยายตัวของลัทธิสงครามแบบฝ่ายซ้ายไปทั่วยุโรปตะวันออกอย่างเงี้ย เกิดการส่งกองทัพโซเวียตไปอยู่ในโปแลนด์ในฮังการี กองทัพโซเวียตในโปแลนด์ในฮังการีกลายเป็น ฝ่ายซึ่งต่อต้านการปฏิวัติของประชาชน ประชาชนโปแลนด์ประชาชนฮังการีลุกฮือเพื่อต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์ ประชาชนเกือบจะชนะในกรณีฮังการีในกรณีโปแลนด์แต่ผลที่เกิดขึ้นคือกองทัพโซเวียตฆ่าประชาชนฮังการีฆ่าประชาชนโปแลนด์ในนามของการปกป้องการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ต่อไป แล้วในปี 1990 เนี่ยรัสเซียล่มสลายโปแลนด์ล่มสลายฮังการีล่มสลาย คำถามคือคนที่ตายในกรณีบอลเชวิกเนี่ยเราจะประเมินเขายังไง เขาตายเพื่อให้เกิดการปฏิวัติบอลเชวิกซึ่งนำไปสู่สตาลินนำไปสู่ หลายๆเรื่องที่มันถูกประเมินใหม่หมดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นผลลบหมดเลย หรือว่าจริงๆคำถามคือเขาไม่ควรจะตายตั้งแต่ต้นไม่มีการปฏิวัติที่ควรจะ based on ความเชื่อว่าตายเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วคุ้มอาจจะไม่มี concept อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ที่คุ้มเลยก็ได้ถ้ามีความตายเป็นฐานในตอนต้น ครับ
ต่อเรื่องการตายเพื่อความเจริญก้าวหน้าผมมีความคิดเห็นว่าไม่ว่ากรณีใดๆเนี่ยการตายไม่คุ้ม ที่จะ เป็นข้ออ้างในการที่จะบอกว่าการตายอันนั้นอันนี้เนี่ยเป็นความเจริญก้าวหน้าของประเทศของรัฐเพราะตรงนี้เนี่ยเราเอาแนวคิดของรัฐเนี่ย เอาแนวคิดว่าการตายเนี่ยเพื่อคนส่วนใหญ่หรือเพื่อรัฐเนี่ยเป็นหลักซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่า รัฐเองอ่ะมันเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะตัวประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคนตัวปัจเจกเนี่ยมันควรจะเป็นหลักกลางมากกว่าที่จะเอารัฐเนี่ย มาเป็นตัวหลักในการคิดว่าเพื่อความเจริญก้าวหน้าของรัฐเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามองเราจับเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นหลักแทนที่จะมองเรื่องความเจริญก้าว หน้าของประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นหลักเนี่ย เราจะมองการตายทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดไม่ว่าจะกรณีไหนอะไรก็ตาม
ผมก็เห็นด้วยแต่ว่าเรื่องที่เราพูดในกรณีเขมรนี่มันมีความซับซ้อนคือว่ามันไม่ใช่ตายในนามของรัฐอย่างเดียวไงมันตายเพื่อเชื่อว่าตายแล้วมันสร้างประชาธิปไตยได้อะตายเพื่อสร้างสังคมที่คนมันเท่าเทียมได้ทีนี้ปัญหาคือว่า มันควรจะมีไหมเนี่ยการตายเพื่อประชาธิปไตยหรือการตายเพื่อสร้างสังคมที่คนมันเท่าเทียมกันในอนาคต
อย่างนี้ผมว่ามันก็ขัดกันเองนะครับเพราะว่า ถ้ามองว่าการตายเพื่อประชาธิปไตย ก็คืออำนาจเป็นของประชาชน แต่กลายว่าประชาชนเองอ่ะเป็นคนที่ถูกฆ่าเป็นคนที่ตาย มันก็จะ เป็นเหมือนวาทกรรมที่มันมีข้อขัดแย้งกันในตัวเองเป็น ซึ่งหมายว่า มันผิด โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ครับ
ขอต่ออีกนิดนึงได้ไหมคะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยคือเอาให้เป็นรูปธรรมนิดนึงอย่างที่อาจารย์ศิโรตม์บอกว่า ถ้าลองคิดภาพว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขมรโอ้รุ่งเรือง คือกลายเป็นว่าไม่ใช่ฝ่ายเขมรแดงเป็นผู้ชนะไม่ใช่เป็นผู้แพ้เนี่ย การมองภาพมันอาจจะต่างไปแต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามุมมองของตัวเองเนี่ยตัวเองกลับมองว่าเฮ้ยต่อให้ณวันนี้เนี่ยเขมรแดงอุ้ยเขมรเจริญรุ่งเรืองเขมรแดงเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าเกิดมองย้อนกลับไปว่าณวันนั้นเนี่ยคนจำนวนมากถูกฆ่าเราก็ยังคิดอยู่ดีว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แม้ว่าเขมรจะเจริญก็ตาม คืออันนี้ก็เลยมองว่าจริงๆไอ้การให้ความหมายของการตายเอาไปผูกติดกับเรื่องความเจริญของประเทศหรือว่าการเมืองมันต้องถูกตั้งคำถามหรือเปล่าว่า มันถูกต้องหรือเปล่า มุมมองเนี้ยค่ะ
ซึ่งกรณีนี้จริงๆมันมีตัวอย่างนะครับอย่างเช่นกรณีการตายของคนเม็กซิโกโดยน้ำมือของเบลเยียมหรือว่าการตายของคนของอินเดียแดงในทวีปอเมริกาใต้โดยน้ำมือของคนสเปนหรือว่าการตายของอินเดียแดง ในสหรัฐอเมริกาซึ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่าง ที่เข้ากับ scenario ที่อาจารย์ศิโรตม์ยกมาก็คือมันมีการตายเกิดขึ้นและมีความเจริญเกิดขึ้นแล้วเราจะมอง การตายอย่างนี้อย่างไรซึ่งปัจจุบันผมมองว่า ด้วยแนวคิด สมัยใหม่อะครับเขาก็มองว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอยู่ดี
ผมก็เห็นด้วยครับแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเวลาจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมันชอบมีคนพูดแบบนี้ไงว่าอย่างที่ น้องเสื้อขาวไม่รู้น้องหรือเปล่านะครับน่าจะน้องนะครับ น้องใช่ไหมครับ
น้องครับเรียน
น้องนะครับ
ปี 4
อ๋อโอเค น้องก็ได้ครับ <laughs> อย่างที่น้องเสื้อขาวพูดว่ามันมีคนเชื่อเรื่องตายสู่ประสาทผมว่ามันมีคนเชื่อแบบนี้จริงๆนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันมีคนเชื่อแบบนี้จริงๆอยู่ในโลกว่า ความตายของคนบางคนอาจจะทำให้คนจำนวนมากลุกฮือและพร้อมจะสร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่ทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นมาได้ มันมีคนแบบนี้อยู่ในโลกและไม่น้อยนะครับ
คือมันเหมือนว่าพอ คนกลุ่มหนึ่งตายปุ๊บเนี่ย มันลอยกลายเป็นแบบ floating signifiers มันเป็นสัญญาที่มันลอยอยู่ลอยๆแล้วอยู่ที่ใครจะโยนความหมาย ให้มันใช่ไหมในช่วงเวลานั้นๆ
เอางี้แล้วกันนะครับผม พูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วกันนะครับผมพูดถึง10 เมษายนแล้วกันนะครับรำลึก10 เมษายนครั้งที่แล้วเนี่ย ผมคิดว่าเป็นการรำลึก10 เมษายนที่ทุเรศนะครับเพราะว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยและเป็นการรำลึก10 เมษายนที่มีแต่คนขึ้นไปปราศัย ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แต่ไม่มีตัวแทนญาติได้ขึ้นไปทำอะไรเลย10 เมษายนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่ใช่ที่พวกเสื้อนปช.เขาจัดนะครับไม่ใช่นะครับ แต่มันมีการรำลึก10 เมษายนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ที่ทุกคนเนี่ยขึ้นไปปราศัยกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ว่า ตัวแทนญาติเนี่ยซึ่งยืนอยู่หลังเวทีเนี่ยไม่ถูกเชิญไปพูดอะไรเลยไม่มีใครพูดถึงคนตายเลยแม้แต่คนเดียว พูดถึงแต่ว่าคนตายเนี่ยตายเพราะไอ้นั่นสั่งฆ่าอีนี่สั่งฆ่าพูดแต่เรื่องพวกนี้ครับ นี่คือตัวอย่างก็คือการใช้ความตายเป็นเครื่องมือทางการเมืองของคนในปัจจุบันซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคิดว่าเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า ความตายมันไม่ควรจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เรื่องเดียวที่เราจะใช้ความตายเป็นเครื่องมือทางการเมืองได้คือ ใช้เพื่อให้พูดให้คนเห็นว่า ชีวิตมันมีความหมาย นะครับไม่ใช่บอกว่า คนนี้ตายเพราะคนนี้ทำให้เขาตายเพราะฉะนั้นเราต้องต่อสู้คนตายโดยไปสู้กับ คนที่ทำให้เขาตายอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่ามันมีคนจำนวนมากที่คิดแบบว่าเราสามารถรำลึกความตายได้โดยที่ไม่ต้องพูดถึงคนตายเลยซึ่งผมไม่เห็นด้วยเลย นะครับแล้วอย่าลืมว่าเหตุผลที่ผมเห็นด้วยคือ ผมมีประสบการณ์มาแล้วว่าในปี 35 เนี่ยเรารำลึกถึงคนตาย ซึ่งตอนนี้เราก็ลืมไปแล้วว่าคนตายชื่ออะไรครับ แต่ที่เรามีเต็มไปเลยก็คือวีรชนปี 35 เนี่ยเรามี เนี่ยมีคนแบบนี้เยอะแยะอีกหน่อยก็อาจจะมีแบบนี้ก็ได้คือ รำลึกคนตายในเมษายน53พฤษภาคม53มีวีรชนปี 53 ซึ่งไปถามวีรชนปี 53 ว่าคนที่ตายในปี 53 คือใครบ้างก็ตอบไม่ได้แล้วเหมือนกัน